ปีใหม่นี้ใครกำลังมองหาของขวัญของฝากให้คนที่เรารักสำหรับ Music Box ลูกกตัญญู MPR-007 นี้นะคะ บรรจุเพลงลูกทุ่งเพลงดังมากกว่า 2,000 เพลง ไม่ว่าจะเป็นคุณสายันสัญญา กุศลินทานิยากร คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ นักร้องดังๆอีกหลายท่านในอดีตที่เรายังคิดถึงอยู่ หรือนักร้องปัจจุบันก็มีคุณชยามิตรชัย คุณยิ่งยงยอดบัวงาม มีหลายๆท่านเลยมาบรรจุไว้ในกล่องนี้แล้ว เรายังมีสมุดเพลงมาให้ด้วยว่า เพลงที่ท่านชอบอยู่ตรงหน้าไหนลำดับไหน ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ของเราอยากจะฟังเพลงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นี่นะคะ เรากดเป็น 12 แล้ว ก็จะเป็นคุณพุ่มพวง เวลาเพิ่มเสียงก็เพิ่มตรงนี้ได้เลย
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเข้าไปได้ดี
อยากฟังเพลง ยอดรักสลักใจ 30 ยังแจ๋ว เป็นเวอร์ชัน original นะคะ เป็นเวอร์ชันลิขสิทธิ์แท้ ที่หาฟังตามอินเทอร์เน็ตได้ยากมาก
น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
นะคะ
น้องอายุ30
เป็นวิทยุที่ใช้งานง่ายและแถมไม่พอนะคะ ยังสามารถเป็นไฟฉายได้อีกด้วย หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเปลี่ยนบรรยากาศ เป็นเพลงอะไรต่างๆ เช่น เพลงสากล ก็สามารถเอา USB ที่มีเพลงของท่านอยู่มาเสียบฟังได้เลย เพราะอันนี้นอกจากเพลงแล้ว ก็ยังเป็นลำโพงในตัวด้วย ไม่ใช่แค่ว่าจะฟังเพลงจาก USB หรือว่าเพลงในเครื่องเท่านั้น เรายังเป็นวิทยุให้ด้วย เลือกคลื่นได้ง่ายๆ โดยที่มีเสาอากาศให้ในตัวเลย แล้วก็อันนี้เป็นรูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากฟังตอนกลางคืน หรือฟังแบบส่วนตัวไม่อยากรบกวนคนอื่น ก็สามารถนำหูฟังมาเสียบแล้วฟังคนเดียวได้เลย นอกจากมีเพลงที่ท่านรักแล้ว ยังมีบทสวดมนต์ให้อีกนะคะ เลือกได้ตามที่เราอยากฟังเลยนะคะ เช่น ถ้าเกิดวันนี้คุณพ่อคุณแม่อยาก ทำวัดเช้า สำหรับคนที่สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ inbox ของเพจ AJ Thai ได้ หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada แล้วก็ช่องทางทั้งหลายของ AJ เรานะคะ AJ พระเอกตัวจริงค่ะ